อ้าวน้องก้างสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีค่ะ
เอาดีๆ นั่งได้ยังไง
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่
ค่ะ
รักดิรัก
ะ
รักไง
รักดิ
ทำท่ารักยังไง
I love you ไง
ไหนรักสิลูก
ฮะ ไหนทำท่าไง I love you ไงลูก
I love you ไง
I love you I love you อาบน้ำแล้วใช่ไหมอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำ
ถ่ายแล้วเนาะวันนี้ถ่าย
เรียบร้อยแล้ว
ถ่าย
แล้วนะคะ ถ่ายแล้วอาบน้ำแล้ว
ถ่ายเต็มคาราเบล
ใครอันนี้อันนี้คนนั่งใกล้ๆหนูใครลูกน้องกั้ง
ใครอะ
ใครคะลูกใคร
ใคร
ใครเนี่ย
อาม
อาม
อามเอออาม
<laughs> พี่อาร์ม พี่อาร์ม
ดีนะไม่ไอ้
นี่บางคนยังเอ่อ เข้าเพิ่งมาดูน้องไงแม่เลยสงสัยว่า
น้อง
น้องเป็นอะไรมาคะบางคนก็สงสัยไง เพิ่งมาดูที่หลัง
น้องก็ ก็หาสาเหตุไม่เจอนะคะ
อืม
ที่โรงพยาบาลอ่ะ เขาก็บอกว่าน้อง
อืม
มีจุดอะไรเล็กๆที่สมองเขาว่า
อืมอืม
น้อยๆดำๆก็เจาะไขสันหลังดูก็เขาว่าเป็นโรคคล้ายๆหัดอ่ะ
อืม
หัดหัดขึ้นสมอง
หายขึ้นสมองเนี่ยเหรอ
ใช่ซึ่งมันไม่มียารักษา
อืม อ๋อ
เป็นกับเด็กน้อยมากเลย
เด็กเนาะ ตอนนั้นน้องน้องเป็นช่วงไหน
กั้งอะคนกั้งน่าจะคนที่สี่ เป็นช่วงเดือนพฤษภาปีที่แล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะที่น้องเป็นอ่ะแม่
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบเองเหรอ
สิบเอ็ดขวบเต็ม
เหรอไม่มันมีอาการไงกันแม่ถึงไม่พาไปหาหมอ
ก็น้องก็ล้มที่โรงเรียนนะคะตามคลิปที่ดูแหละ
ล้มที่โรงเรียน
ล้มที่โรงเรียนแล้วก็น็อกไปเลย แต่ว่ายังเดินได้นะสองสามเดือนแรกอะ
อืม เหรอเออเออ
เดินได้ใช้ชีวิตปกติเขียนหนังสือได้
เออเออ
ยังอ่านออกเขียนได้อยู่
เออ
พอกินยากันชักไปเรื่อยๆอะตั้งแต่เริ่มอะเขาหมอให้กินตั้งแต่เริ่มเลย
อืมอืม ทำให้น้อง
กินตั้งแต่เริ่มเลยพอได้สองสามเดือนเริ่มมีอาการแล้ว
อืม
เริ่มจากเดินได้ก็เดินไม่ได้แล้วเหมือนแข้งขาอ่อนแรงอะไรเงี้ย
อ่อนแรงไปเลยเหรอ
นอนหลับก็ลึกนอนหลับลึกก้าวร้าวทุกอย่างเลยเปลี่ยนไปหมด
เหรอ อืมลูกนั่งเองได้ไหมแม่จะอยู่อยู่บ้าน
นั่งได้อะนั่งได้ ก็นั่งเงี้ยได้อยู่แต่ว่าการเดินเขาไม่ดีเหมือนนี้
อืมอืมอืม
จะไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่แข็งแรงอืม
เหมือนคนแบบอ่อนแรงอะไม่มีแรงเดิน
อืม
ไม่มีขาไม่มีแรงที่ขาเลยมา
แล้วแล้ว ที่
อืม
ประจำ
ขา
ไม่มีแรงที่ขาเลยที่มาตั้งแต่
ไม่มีแรงเลย
เหรอที่มาที่นี่
แรกอะ พอมาที่เนี่ยได้
และ
มา
เริ่มได้เริ่มครึ่งค่อนเดือนเนาะ
ใช่
ก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มจะเดินได้แล้ว
เริ่มเดินได้หลายก้าวเดินเอง
เหรออืมน้องก็ติด
เราก็ว่ามันแข็งแรงขึ้น
เอฟ ซี ก็ติดตามอยู่ว่าเห็นน้อง
แต่ว่ายาโรงพยาบาลก็ไม่ได้กินแล้วนะก็เลิกกินตั้งแต่
หัดเดิน
หมอบอกไม่มียารักษานั่นแหละ
อืมอืม
เราก็เลยไปแผนโบราณไปอะไร
อืมอืม
ไปยาต้ม
แล้วตอนอยู่บ้านกินข้าวได้ไหม
ตรงไหนก็ กินได้ปกติค่ะ
ปกติอ๋อแต่เดิน ก็เทช่วงคราวตรงนี้พอดีนะ <laughs> มีซาวมีซาวแท็กจะตกใจค่ะ
เออ มีซาวน้ำแข็ง
อ่าซาวแท็กซาวแท็ก แต่มานี่รู้สึกว่าน้องแม่ว่าน้องเป็นยังไงพอมาอยู่ที่นี่รู้สึกเป็นยังไงคะ
น้องก็เริ่ม การเกร็งของเขาอ่ะที่บ้านอ่ะเกร็งแบบยืดแข้งยืดขานะมีเสียงนะ
อืมอืม อ่า
แต่ที่เนี้ยคือเกร็งเนี้ยเนี่ยก็เธอจะจะล้มจะล้มพับไปเนี่ยแป๊บเดียว
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยนะใช่ไหม
อืมใช่แป๊บเดียวเขาก็จะรู้สึกตัวแล้ว
เก่งอย่างเงี้ยนะ น้องอามต้องเรียกน้องเวลาน้องเก่งขีดเรียกน้องลูกเออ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 ขยับขยับขาเรียกน้องงั้นเออ
นั่งดีๆ อามเรียกน้องดิ อาม ได้ยินไหม
อืม เนี่ยเราคอยคอยกระตุ้นใช่ไหมก็คอ
ได้ยินหรือเปล่า
ต้องคอยกระตุ้น
ยตีกระตุ้น
อืมเอา
เวลาน้อง
ตี
นั่งดี
เก่งถ้าเก่งพับไปอย่างเงี้ยต้องคอยกระตุ้นให้น้องได้ยินเสียง
แล้วคอยกระตุ้น
ๆเรียก
อ๋อเรียก
เพราะว่าไม่ให้เพื่อไม่ให้น้องเก่งนาน
อืม นั่งดีๆเร็วเดี๋ยว
ถ้าเก่งนานอาจ
อืม
มีขนม
มีผล
อืม
ประมาณนั้น
แต่น้องก็ใจสู้เนาะเนาะถ้าจะว่าเราให้หัดเดินนะแม่เนาะน้องยังใจสู้เออยังหัดเดินยังอะไรเนาะ
อืมสู้ อยากเดินอยากอะไรอยู่
อยากอะไร เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจ
ชอบคนเยอะๆอ่ะ
พูดเก่งมาอยู่นี่เริ่มพูดเก่ง
อืมไม่พูดอย่างเดียวเลยด่าด้วยสิ
ด่าเก่งด้วย
โอ้สุดยอด
ด่าเก่งด้วยเนี่ยสิแม่
มาหมด
ใช่ไหมใช่ไหมพี่อาร์มด่าเก่งไหมน้องอ่ะ
เออ
มาหมดยกสวนสัตว์เลย
เออ
เออ
พี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์มที่ลูกพี่อาร์ม
ปกติอยู่แล้วก็ด่าเก่งไง
เหรอ
จากที่ไม่ป่วยอ่ะโอ้โหไม่กลัวใครทั้งนั้น
เออ เออ เออเออพี่อาร์มที่เรียกพี่อาร์ม
นักเลง เขาเป็นเด็กที่
ไหนไหนร้องร้องเพลงให้
ชอบร้องเพลงชอบ
ร้องเพลงได้ไหมน้องกั้งร้องเพลงได้ไหมคะ
นั่งดีๆ
น้องก้า
ได้ไหมลูกน้องกั้งร้องเพลงได้ไหมคะลูก
ให้ย่าด่า
ร้องเพลงได้ไหมลูก
ร้องเพลงได้ไหม
ได้ไหมเออลองดิลองดิลองดิ
เพลงอะไร
ลองลองให้พี่เอฟซีฟังสิ
ร้องนี่เพลงอะไร
เพลงอะไรลูก
ร้องเพลง
อะไรนะ
เพลงอะไร
อะไรนะ อะไรนะ อยู่บ้านอะไรนะ
อยู่บ้านอะไรนะ
อยู่บ้านนาอะไรนะ
อยู่บ้านนาอะไรนะยายวี่ร้องไง
สอนสอนสอนพี่อาร์มหน่อยพี่อาร์มร้องเพลงไม่เป็นเลยอ่ะสอนพี่อาร์มหน่อยเร็ว
เฮ้ย ต้องให้ต้องให้ลุงมาร้องสอนละมั้ง
เออ <laughs> ร้องเพลงไงลูก
อามเร็วสอนน้องร้องเพลง
มา
เร็วๆอยู่บ้านนะดีๆดิ อะไรนะ
เออเออ
ต่ออะไรนะ
ก็จะมีการเก่งอย่างเงี้ยค่ะนี่เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละเป็นเก่ง
เออ เก่งทีเราก็คอยแบบใช่ไหม
กระตุกกระตุกก็เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือนอยู่ไม่นิ่งอืม
สะกิด ให้เขารู้สึกตัวเนาะ อืม
แต่ว่านั่งได้
เมื่อก่อนมานี่นั่งแบบว่าโยนลง
นั่งนี่ไงหลังนั่งไงหลัง
ใช่ไหมนั่ง
ใช่
เลยก่อน
หงายหลังไม่ไม่ไม่นั่งนานอย่างนี้ แล้วพ่อเขารู้สึกว่าไงเห็นลูกว่าเป็นยังไงช่วงนี้มีความรู้สึกไงคะเคยเคยถามไหมคะ
พ่อเขาเหรอ ก็ถามมันแหละลูกเป็นไงดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย ก็บอกว่าดีขึ้นนะแข้งขามันแข็งแรงขึ้น
อืม อืม
จากการกระตุกนั่นมันก็เปลี่ยนไป ก็ดีกว่าเหยียดแข้งเหยียดขานะเพราะเหยียดแข้งเหยียดขาเขาจะ
แต่น้องมันไม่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 ค่อยถ่ายบ่อยเนาะแต่เราต้องคอยแต่นี่ให้
เก่งนาน อ่าไม่ค่อยถ่าย ส่วนมากก็จะถ่ายเองบ้างนะสองสามงวดเนี่ยเนี่ยวันเนี้ยงวดเนี้ยมาอาทิตย์หนึ่งเลยเนี่ย
อืม อืม
งวดนี้นานมาก
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
นาน
นาน
อ๋อแม่มึงถึงจะถ่ายแม่
รอแม่มาถ่ายไงแม่ไม่อยู่ก็เลยไม่ถ่ายไงอะไร
เออบางที
อ๋อสงสารพี่
อย่างงี้ไง
ก็ท่าถ่ายไม่ออก
เลี้ยงดูแล้ว
อ๋อ <laughs> เออดีนะ
นี่ถ่ายเมื่อกี้เต็มคาราเบลเลย
วันหลังเอางี้ แม่ไม่อยู่ก็เอารูปแม่วางไว้ เออรูปแม่วางไว้เผื่อได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้าแม่ได้ถ่าย
ใช่ สงสัยรักพี่เลี้ยงจัด
เออ ไอไอ I love you กับพี่พี่อาร์มดิทำไง I love you
ร้อง
ไหนรักดิรัก
อันนี้ใช่
เออเออ
ดิรักพี่
พี่
ทำไง
อาร์มไงรักรัก
อาร์มไง
รักไหมรักพี่อาร์มไหม
รักก่อนเร็ว
รักพี่อาร์มไหมเรียกชื่อพี่อาร์มก่อนเลยพี่อาร์ม
เรียกพี่เรียกพี่อาร์ม
เออ พี่อาร์ม
เรียกพี่อาร์มก่อน เร็ว
อืม
ไหนร้องเพลงทรงยังแบ๊ดให้พี่อาพี่อาร์มฟังดิ
อืม อืม พี่อาร์ม
เร็ว เอฟ ซี รออยู่เนี่ย ให้หนูร้องเพลงให้ฟัง
อืมพี่อาร์ม
เร็ว
โอ้ยลืมชื่อพี่อาร์มนั่นแหละสงสัยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
นี่ชื่ออะไร
ฮะ ฮะ
นี่ชื่ออะไร
ฮะ
นู่นน่ะ
ฮะ
นู่นน่ะ
อืม
ไม่มา
ไออาร์ม <laughs> บอกให้เรียกพี่อาร์มเรียกไออาร์ม
นี่คือเพราะที่สุด
แหมรุ่นเดียวกันเลย แต่น้องแต่น้องกั้งความจำเขาดีนะ
ความจำเขายังอยู่
นะใครเข้ามาในรู้เลยขนาดพี่ธงพี่เทิงรู้หมดเนาะ
อยู่ไม่ถึงเดือนรู้จักหมดแล้ว
รู้จักหมดแล้วแล้วก็จำได้ด้วยนะคะ
จากหมดทั้งตึก
เอฟ ซี น้องจำหน้าเนี่ยคนนี้เข้ามาเรียกชื่อเลย
อืม
อย่างอย่างอย่าง
จำ
ไอ
พี่อาร์ม
ได้ทุกคน
โก้
เข้ามาเอออย่างพระศรีเหมือนกันเรียกอะไรให้โก้ป่ะเรียกโก้
โก้
เขาจำได้นะว่าคนไหนชื่ออะไรอ่ะความจำดีมากๆเลยอ่ะ
น้องก้าง นั่งดีๆ
นะรู้คนไหนอะไร คือจำหน้าจำหน้าและจำชื่อได้หมดอ่ะก็เป็นคนก็ยังลืมชื่อป้าย่ายังยังลืมชื่อผู้ป่วยบางคนเลยอันนี้ว่า
เอาขนมมาให้กิน
น้องก้าก็จำได้ได้ยินเสียงมันจำได้แล้วใครเป็นใครรู้แล้ว อืม
อ่าดิ กัดรอดนะ
เดี๋ยวเอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะเป็นกำลังใจให้น้อง เดี๋ยวทุกคนเลยถามป้าย่าเลยว่า อย่าลืมอัปเดตน้องกั้งด้วยนะอะไรอย่างนี้นะ
หมอบอกต้องใช้เวลาหน่อยเนอะ
ต้องใช้เวลา
อื มหมอบอกตั้งแต่แรกแล้ว
น้องกั้งบอกแล้วว่าถ้าถ้าวิ่งได้ก็จะกลับบ้านเลย
แต่ว่าหมอปลาไป อืม
เราวิ่งแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหมลูกน้องกั้ง
ใช่ป่ะ
น้องกั้งเราวิ่งใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่เออใช่มา นี่บอกพี่ เอฟ ซี เลยว่าให้กำลังใจน้องกั้งด้วยนะ
แต่หมอปลาเขาก็บอกว่ามีอะไรแฝงอยู่
อืม แต่ดูหน้าก็สดใสหน้าเขาอิ่ม
อืม
กิฟตอนมาตอนแรกเป็นยังไงน้อง
นู่นใคร
เบาไหม
เบามาก
เบาแล้วแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อุ้มไม่ขึ้นแล้วค่ะ
มายี่แปด
ตอนมาแรกๆนี่คือยกลอยขึ้นขึ้นเลยอ่ะ
ลอยเออแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ยี่แปดโล
ตอนนี้ยกไม่ถึงไม่ไม่ไม่ขึ้นพื้นแล้ว
น่าจริงไอ้นี่จริง
ใช่ไหม
ยกไม่ขึ้นแล้ว
น้ำหนักขึ้นเลยใช่ไหม
น้ำหนักขึ้นเยอะเลย
ขึ้นเยอะเลยฮะ
พุงน่ะ
อ้วนมาก
น้ำหนักขึ้นเยอะเลย ก่อนมาผอมเนาะ
ขึ้นมากี่
ผอม
เนาะ
โลวะ
มาก
ผอม
ขึ้นมาสี่ห้าโล เขากินได้การกินเขาไม่ตกแค่นั้นแหละ
ดูน้องเก่งขึ้น กินได้
กินได้ทุกอย่างตั้งแต่
เนี่ยต้องบอกนะผู้ป่วยทุกคนเนี่ยถ้ากินได้เนี่ยเราจะไม่ห่วงตรงนี้เลยไอ้อื่นเราคอยพัฒนาเอา
ตั้งแต่ป่วยแต่แรกเลยนะไม่เคยมันไม่เคยแบบกั้งไม่เคยแบบบ่นที่ว่าไม่กินนะเบื่ออาหารไม่มีเลย
อืม ถ้าคนกินไม่ได้เนี่ยลำบากนะ
ใช่
ถึงจะอยู่มีคนดูแลหรือไงก็ลำบากใจนะถ้าคนกินไม่ได้เนี่ยเครียดเลย
เป็นคนกินได้นี่แหละเราถึงสบายใจนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ถ้ากินได้เนี่ย
แต่อย่างอื่นเราก็
ทุกคนอ่ะคำว่ากินได้เนี่ยรอดตายอ่ะพูดง่ายดีกว่าเนาะรอดน่ะถ้ากินได้
ใช้เวลาหน่อย กินเก่งกินทุกอย่าง
อืม แต่เดี๋ยวการขับถ่ายยังไม่ยังไม่เป็นเวลา
อ่าขับถ่ายยังยังไม่ต่อเนื่อง
ยังไม่เป็นเวลาอย่างอาจารย์หมอก็ยังเก็บใบอะไรมาให้กินอยู่
อืมหมออาจารย์หมอให้ใบไอ้นั่นมาถ่าย
ถ่าย
เขาเรียกใบอะไร หมอบดกับน้ำ
อืม เดี๋ยวหน้าก็สดชื่นน้องกล้ามไอ้น้องน้องกล้ามเขาจะพูด
เออคุยดิ คุยพี่อาร์ม
คุยเรียกชื่อพี่อาร์มที่เรียกพี่อาร์มอีกทีดิพี่อาร์ม พี่อาร์มเออเออจับมือพี่อาร์มดิจับมือพี่อาร์มดิ
จับมือกันดิ พี่อาร์มไม่คุยกับน้องเลยจับมือกันดิ
เออเออเออจับมือเออเออ
<laughs>
นี่สมานฉัน
อ่าทำมาแล้ว
เออ
ท์สมานฉันท์
ฉัน
เออ
สามัคคีกันนะสามัคคีกันห้ามทะเลาะกันนะสามัคคีกัน
<laughs>
เหมือน
อย่าด่ากันนะอย่าด่ากันนะ
เออเออ
ห้ามด่าห้ามทะเลาะกันนะ
เออเออเออ
พี่อาร์มก็รอน้องกั้งสวยไหม
เออเออ
ฮะ
ฮะ
สวยไหม
อะไรนะอะไรนะ
เขินน่ะเขิน
ฮะ
พี่อาร์มพี่อาร์มรอไหม
อะไรนะอะไรนะกังน้องกังว่าอะไรนะลูกพูดอะไรพูดอะไรพี่อาร์มนะลูก
กั้งสวยไหม
นะลูกพูดอะไรพี่อาร์มเมื่อกี้
พูดพูดว่าอะไรไม่รู้
อะไรนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ
เมื่อกี้พูดอะไร อะไรนะอ่าน้องอามเมื่อกี้น้องพูดอะไร หรือไม่ได้ฟังอีก ถามถูกคนไหมวะเนี่ยขนาดอยู่ตรงหน้านะเนี่ยไอเราอยู่ตรงนี้
น้องพูดอะไร
น้องพูดอะไรเมื่อกี้อ่ะ
ก้างพูดอะไรพี่อาร์มพูดดิ
อืม
ถามพี่อาร์มที่มีแฟนหรือยัง
อ่า
ถามพี่อาร์มดิ
อ่า
ถามดิ
บอกพี่
พี่อาร์มมี
ถามพี่
อาร์มดิ
แฟนหรือ
อาร์มดิ
เออบอกพี่อาร์มน้องกั้งสวยไหมถามดิ
ยัง
ถามพี่อาร์มดิ เออพี่กาม น้องกั้งสวยไหมคะ
คุยดิ
เออคุยพี่อาร์มสิลูกคุยพี่อาร์ม
เร็ว พี่อาร์มไม่ชวนน้องคุย
อืม
พี่อาร์มก็คุยไม่เก่ง
<laughs> พี่อาร์มก็คุยไม่เก่งอีก
ถามดิ ถามพี่อาร์มกินข้าวยัง
อืม
ถามดิ
ถามดิ
เดี๋ยว
เร็ว
ถามพี่อาร์มดิเร็วกินข้าวยัง
บาลี่ไปไหนวะ บาลี่มันไม่กับกั้งด้วย
พี่อาร์มกินข้าวยังคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกั้งกินข้าวแล้วเดี๋ยวได้เวลาแล้ว เรากินข้าวสี่โมงเย็นที่นี่ เดี๋ยวได้ข่าวรู้ว่ามีขนมนะเดี๋ยวขนมจะมาอีกแล้ววันอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวเราได้กินฟรีกันอีกแล้ว
อ๋อมาเปล่า แม่ดูในนี่อยู่ว่าเขาแจกวุ้นแจกอะไรกันวันนั้นอะ
นี่ขนมจะมาอีกแล้ววันอาทิตย์เนี้ย ฮะ
แจกวุ้นมะพร้าวกันว่ะกั้งได้กินเปล่า
วุ้นมะพร้าวใช่ วุ้นมะพร้าว
แม่ไม่อยู่อาทิตย์หนึ่ง
ได้กินค่ะบอกเลย แม่แม่มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
อืมก็ติดตามน้องด้วยนะคะอาการน้องเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ก็น้องก็ก็ดีขึ้นค่ะเรื่อยๆเริ่ม
แต่ไม่ใช่ว่า
แข็งแรงขึ้นแต่ว่าไม่ได้ปรับปรับ
อืม
ใช้เวลา
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าน้องสมบูรณ์อย่างเดียวแม่ก็สมบูรณ์เหมือนกันนะคะเนี่ยแม่นะคะ
<laughs>
แม่ยิ่งอยู่ยิ่งอืดค่ะ
แม่อืดเลย
ทั้งลูกเลยนะยิ่งอยู่ที่นี่มีน้ำมีเนื้อ
ไม่ได้ทำอะไรนะกินแล้วก็นอน
<laughs> กินแล้วก็ มีน้ำมีเนื้อทั้งแม่ทั้งลูกเลยทีนี้อยู่ที่
อืม
ๆอ้วนทุกคน
นี่นะ
อ้วนทุกคนในเนี้ย
อ้วนทุกคน
ใครเลี้ยงน้องกั้ง
นี่ขนาดว่าพวกเรากินกันผักเยอะนะทำไมพวกเรายังน้ำหนักขึ้นกันวะเนี่ยเออมันจะไปกินหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรนักหนาเนี่ยนะ
อืม <laughs> ไม่ได้ออกแรงมั้งกินกินแล้วก็นอนกันไง
ต้องเออหรือไง
อ๋อที่นี่เลี้ยงด
เลี้ยงีดีไง
อืมเลี้ยง
ที่นี่เลี้ยง
เลี้ยงดีกิน
ดีไง
ดี
อิ่มไงไม่เลยแบบ
เต็มที่
กินเสร็จก็
นะเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์นี้ไม่มีขนมมากินแล้วน้องก้าง เดี๋ยวพี่อามาแม่มะลิเอามาขนมมาให้อีกแล้ววันอาทิตย์นี้มี
กินเปล่า
เอฟ ซี ส่งมาให้อีกแล้ว
เลี้ยงดีจัดอ้วน
มองใหญ่
จากเมือง
กันหมด
เลย มองมองพี่อาร์มใหญ่เลย
นอกจากเมืองนอก อืม
ถามที่กินข้าวยัง
พี่อาร์มพี่พี่อาร์มหล่อหรือขี้เหร่ลูก น้องกั้งไหนบอกให้ให้ใบย่ารู้แล้วลูก
อามรอเลยกินเลย
ขี้เหร่บอกที่พี่อาร์มขี้เหร่มาเนี่ย
นี
เออเออพี่อาร์มขี้เหร่ลูกเร็วเร็วพูดกันเร็ว
่
เอออามก็มันรอนะ
เร็ว น้องพี่พี่อาร์มขี้เหร่ เร็วพูดเร็ว
เร็ว
เร็ว
พี่อาม
พี่อาร์มขี้เหร่ เร็ว ไม่ยอมพูดพี่อาร์มขี้เหร่ เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้น้องกั้งนะคะเดี๋ยวแม่ย่าก็จะอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆหรอกเนาะเราอย่างนี้อ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาเป็นนี่เลยใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะคะคนไหนสมัครไม่ได้จริงๆขวามือลำลูกตัวเอสสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้นะอีโมจิอย่าเกินสามตัวนะจ๊ะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดดูนะจ๊ะเดี๋ยวโดนปิดกั้นช่องเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตให้ตลอดเรื่อยๆนะคะตอนนี้เนาะเราเป็นกำลังใจให้น้องกั้งสู้ๆ
พูดมาเลย ค่ะ เร็วๆลบดู
อ่ะเร็วสู้ๆเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลบดูก่อน
เอฟซีแล้วลูก
ลบดูก่อน ลบดู
บ๊ายบายบ๊ายบายตามมองทางนี้มองมาทางป้าย่านี่ลูกนี่นี่นี่มองป้าย่านี่
บ๊ายบายด้วย ติดตามด้วยนะคะ นี่มองพระยาย่าก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> เหมือนจะง่วง
พอจะเก่ง